จากการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่หนึ่งวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่งระบุว่าผู้สอนต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนตระหนักในคุณค่าของสิ่งแวดล้อม โดยมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมหาแนวทางในการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติ และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ดิฉันจึงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะ โดยใช้เทคนิคการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองผ่านการสังเกตการตั้งคำถามการค้นคว้าความรู้ และลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดความรู้ความเข้าใจในทักษะด้านต่างๆตลอดจนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่หลักสูตรและวิสัยทัศน์ของโรงเรียนได้กำหนดไว้ค่ะ
จากการสำรวจสภาพแวดล้อมของโรงเรียนมหาไชยพิทยาคม พบว่ามีปัญหาขยะจำนวนมาก โดยเฉพาะขยะขวดพลาสติก ซึ่งต้องใช้เวลาในการย่อยสลายนาน เพื่อลดปริมาณขยะและหาแนวทางการจัดการขยะอย่างยั่งยืน คณะครูจึงต้องสร้างความตระหนักเรื่องการคัดแยกขยะให้แก่นักเรียน โดยให้นักเรียนแกนนำประจำฐานการคัดแยกขยะเรียนรู้วิธีการและการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบในรูปแบบของโครงงาน เพื่อให้เกิดองค์ความรู้จากการลงมือปฏิบัติที่แท้จริง สอดคล้องกับการดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ที่โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยมีวิสัยทัศน์ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม มีกระบวนการส่งเสริมความรู้และความเข้าใจ การมีส่วนร่วมจัดการขยะ มีการจัดการขยะภายในโรงเรียน โดยใช้หลัก สาม อาร์ ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะคือ นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี มีพฤติกรรมจัดการขยะที่ดี และมีการจัดการขยะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนมหาไชยพิทยาคม ได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงเล็งเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหาขยะต่อสิ่งแวดล้อม และรู้จักการคัดแยกขยะ รู้จักการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะ รู้จักการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน รู้จักการประหยัด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง พวกเราจึงได้จัดทำฐานการเรียนรู้การคัดแยกขยะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตในโรงเรียน ทำให้ผู้เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นในการคัดแยกขยะ ประเภทของขยะ ผลกระทบของขยะต่อสิ่งแวดล้อม วิธีการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ การนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะ ถ้าหากเราไม่คัดแยกขยะ จะทำให้การนำขยะไปทำลายนั้นยุ่งยากมาก และกลายเป็นขยะขนาดใหญ่ที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ในการคัดแยกขยะทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มต้นที่การรู้จักประเภทของขยะกันก่อน ประเภทของขยะนั้นจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะทั่วไปค่ะ ขยะเปียกจะแยกลงในถังขยะสีเขียว รองรับพวกเศษอาหาร เศษใบไม้ ขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว ส่วนขยะรีไซเคิลจะเป็นขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือขายได้ เช่น กระดาษ กล่องลัง ขวดน้ำพลาสติก โดยจะแยกใส่ถังขยะสีเหลือง ส่วนขยะอันตราย คือขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม จะแยกใส่ถังขยะสีแดง หรือถังขยะสีเทาฝาสีส้มค่ะ และขยะทั่วไป รองรับขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่ากับการรีไซเคิล จะแยกลงมาใส่ในถังขยะสีน้ำเงิน เช่น ถุงขนม ถุงพลาสติกค่ะ และการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ เป็นแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติเพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง ด้วยการใช้ให้น้อยลง ลดการใช้วัสดุผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดขยะ เพื่อลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้น หรือ Reduce การนำวัสดุผลิตภัณฑ์ที่ยังสามารถใช้งานได้กลับมาใช้ซ้ำ หรือ Reuse และการนำวัสดุผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานแล้วมาแปรรูป เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ หรือ Recycle ค่ะ การดำเนินกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ เมื่อเรามีความรู้แล้ว เราควรมีน้ำใจในการเผยแพร่ความรู้วิธีการต่างๆ แก่ชุมชน เพื่อร่วมกันสร้างจิตสำนึก ความสามัคคี การมีวินัย ความรับผิดชอบ และใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความพอเพียงค่ะ
ในการคัดแยกขยะกลุ่มของพวกเราใช้เวลาในการคัดแยกขยะ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ และใช้เวลา สามสิบห้า นาทีต่อครั้งค่ะ เมื่อกลุ่มของพวกเราคัดแยกขยะเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้วางแผนเพื่อจะนำขยะที่ได้นำไปใช้ในประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น นำขวดพลาสติกไปทำไม้กวาด นำขวดพลาสติกไปทำถังขยะ และบางส่วนก็นำไปขายเพื่อจะได้นำเงินมาฝากที่ธนาคารของโรงเรียนค่ะ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงเล็งเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อโรงเรียน เป็นการรู้จักคัดแยกขยะช่วยลดปริมาณขยะ เพราะเมื่อแยกขยะเสร็จแล้วเหลือขยะจริงเพื่อนำไปกำจัดน้อยลง ส่งผลให้โรงเรียนของพวกเราสะอาด ยังสามารถนำขยะที่เหลือใช้ไปทำประโยชน์อื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ
จากการลงมือปฏิบัติกิจกรรมคัดแยกขยะนะคะ พวกเราสามารถนำขยะมาปรับและประยุกต์ใช้ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ เช่น ด้านวัตถุ จากการคัดแยกขยะ พวกเราได้ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ทำชิ้นงาน เช่น การนำเอาขวดน้ำอัดลมมาทำไม้กวาดพลาสติก ขวดน้ำดื่ม มาทำถังขยะ นำซองกาแฟมาทำกระเป๋าเป็นต้น และในการคัดแยกขยะในฐานของพวกเรามีการทำงานกันเป็นทีมก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้การทำงานทุกครั้งสำเร็จลุล่วงด้วยดี นอกจากนี้ฐานของพวกเรายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม มีการรักษาความสะอาดเก็บขยะโดยรอบ จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบ ดูแลสภาพสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ปลอดภัยและน่าชมอยู่เสมอค่ะ และในฐานการคัดแยกขยะนะคะ พวกเราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญา ชาวบ้านเกี่ยวกับการจัดขยะชุมชน การนำขยะเหลือใช้กลับมาประดิษฐ์ของใช้ทำให้พวกเราเห็นคุณค่าของขยะและเกิดวัฒนธรรมการคัดแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งค่ะ ขั้นตอนการทำถังขยะจากขวดน้ำพลาสติก เตรียมอุปกรณ์ที่จะทำถังขยะจากขวดน้ำพลาสติก นำขวดน้ำพลาสติกมาล้างทำความสะอาดมาเจาะรูที่ก้นขวด นำขวดมาร้อยทีละขวด แล้วนำขวดที่ร้อยมาประกอบกับฐาน ซึ่งทำจากฝาพัดลมเก่าโดยใช้ สายรัดก้นขวดเข้ากับฝาพัดลมเก่าให้แน่น ทำต่อไปเรื่อยๆจนครบรอบด้าน จนเป็นรูปทรงถังขยะ นำลวดมามัดเชื่อมระหว่างแถวของขวดในแต่ละชั้น เพื่อให้เกิดความแน่นคงทนถาวรมากขึ้น
ฐานของพวกเราได้น้อมนำศาสตร์พระราชา หรือหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ในการทำกิจกรรมการสร้างถังขยะจากขวดพลาสติก ประกอบด้วยหลักการทรงงานจำนวน เจ็ด ข้อดังนี้ค่ะ หลักการทรงงานข้อที่ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ โดยศึกษาข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นจากเอกสาร หนังสือ แหล่งเรียนรู้ นิทรรศการ การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สอบถามจากคุณครู ปราชญ์ชาวบ้าน และสอบถามบุคคลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์ครบถ้วน หลักการทรงงานข้อที่ สี่ ทำงานอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มต้นจากการลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นก่อน เมื่อสำเร็จแล้วก็เริ่มลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นลำดับต่อไป ด้วยความรอบคอบและระมัดระวัง หลักการทรงงานข้อที่ แปด ประหยัด เรียบง่าย ใช้เงินน้อย แต่ได้ประโยชน์สูงสุด ใช้หลักการในการแก้ไขปัญหาด้วยความเรียบง่ายและประหยัด สามารถทำได้เอง หาได้ในท้องถิ่นและประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นๆ มาแก้ไขปัญหา โดยไม่ต้องลงทุนสูง หรือใช้เทคโนโลยีที่ไม่ยุ่งยากนัก หลักการทรงงานข้อที่ สิบ การมีส่วนร่วม วางแผนการทำงานร่วมกัน โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นสำคัญ หลักการทรงงานข้อที่ สิบเก้า สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หลักการทรงงานข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ทำอย่างมีความสุข เพราะเมื่อใดก็ตาม ถ้าเราทำอย่างไม่มีความสุข เราจะแพ้ แต่ถ้าเรามีความสุข เราจะชนะ หรือจะทำงานโดยคำนึกถึงความสุขที่เกิดจากการได้รับประโยชน์ให้กับผู้อื่น หลักการทรงงานข้อที่ ยี่สิบสาม รู้ รัก สามัคคี รู้ หมายถึง การที่เราจะลงมือทำสิ่งใดนั้น จะต้องรู้เสียก่อน รู้ถึงปัจจัยทั้งหมด รู้ถึงปัญหา และรู้ถึงวิธีแก้ปัญหา รัก คือความรัก เมื่อเรารู้ครบถ้วนกระบวนความแล้ว จะต้องมีความรัก การพิจารณาที่จะเข้าไปลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหานั้นๆ คือการสร้างฉันทะ หรือความพึงพอใจ สามัคคี คือ การตระหนักว่าเราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องร่วมมือร่วมใจกันเป็นองค์กร เป็นหมู่คณะ จึงจะมีพลังเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดี
และนอกเหนือจากนั้นฐานของพวกเรายังได้นำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในข้อที่ สี่ การเป็นพลเมืองดีมาใช้ในการทำกิจกรรมการสร้างถังขยะจากขวดพลาสติก ประกอบด้วย การเป็นพลเมืองดีนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการ ส่งเสริมให้ทุกคนทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดี คือเห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองก็ต้องทำ เช่น งานจิตอาสา งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทรค่ะ
พวกเราฐานการคัดแยกขยะ กิจกรรมถอดบทเรียน เรื่องสร้างถังขยะจากขวดพลาสติก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ